สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสาบเรียนวิทยา ดิฉันเด็กหญิงสุภากรดำนินเลขที่ 34 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพรกนกพุทธแดงเลขที่ 29 มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญญนุชสำนวนค่ะ เลขที่ 16 ค่ะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพันธ์ช่างทองค่ะ เลขที่ 31 มาจากมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธิดาทองนอก มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4เลขที่ 35 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพร นั่นก็คือสะพานกวางค่ะ สะพานกวางเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศค่ะ อยู่ที่หนองใหญ่จังหวัดชุมพรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป
ตอนนี้เราก็ซื้อกล้วยแล้วนะคะ ไปให้กวางกัน
พาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน กับแก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่คือฉากเดิมๆที่เดิมๆวันแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้ นึกเรื่องดีๆที่มีในตอนนั้น ที่ฉันและเธอเคยเป็นอย่างที่ฝัน และฉันนั้นโชคดีที่เคยมีเธออยู่ใน ภาพความทรงจำ โต๊ะที่มันเคยมีเธออยู่ตรงนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมันเป็นแค่ความฝัน อยู่กับแก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่กับฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่กับฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้